วิธีการดูวิธีการชาร์จนะคะ เครื่องง่ายมากๆเลย อุปกรณ์เรามีเท่านี้ใช่ไหม มีเครื่อง มี มีครีม แล้วก็มีตัวนี้ นะคะ ตัวป้องกัน เอ่อ เครื่อง แล้วก็แท่นชาร์จนะคะ ก็วันนี้เวลาใช้ไปเนี่ย แล้วเราจะ ดูได้ไงว่าไฟมันมีเท่าไหร่ เราควรจะชาร์จเมื่อไหร่นะคะ เช็คอย่างนี้ค่ะ รูดขึ้น ระหว่างที่รูดขึ้นนะคะ มันก็จะมีไฟกระพริบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นห้าไหมคะ เนี่ยค่ะ คือไฟที่ยังไม่เต็ม แต่ว่าไฟเต็มของเราเนี่ยจะมี หก ขีดนะคะ เครื่องตัวนี้ก็มีไฟอยู่ประมาณ ห้า ใน หก นะคะ ก็เอาไว้ใช้ต่อไปยังไม่ต้องชาร์จนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดไฟมันจะหมดนะคะ ที่ หนึ่ง ขีดมันจะขึ้นสีส้มนะคะ เราก็ดูด้วยนะคะ ถ้าขึ้นสีส้มเราก็ชาร์จได้นะคะ เวลาชาร์จก็คือเอาตัวนี้ค่ะไปวางแปะนะคะ แล้วก็ ถ้าใครมีปลั๊กที่บ้านเป็นแบบนี้นะคะ ก็เสียบไปได้เลยค่ะ กรึ๊ง นะคะ มันก็จะขึ้น เห็นไหม ชาร์จแบบนี้นะคะ ตอนที่เราเอาไปครั้งแรก เราก็ชาร์จทิ้งไว้แบบนี้สักประมาณ สี่ ชั่วโมงครึ่งก่อนนะคะ แล้วถามว่าของแบบนี้นะคะจะใช้ หมดไฟเมื่อไหร่กินไฟไหม ก็บอกเลยว่าประมาณ หนึ่งเดือนนะคะ ก็ถึงจะหมดไฟ เราก็ชาร์จทิ้งไว้อย่างนี้เลยค่ะนะคะ รอให้ไฟมันวิบวิบนะคะ สักสี่ชั่วโมงครึ่ง ถ้าสมมุติไม่มีไฟเลยมันก็จะเต็มนะคะ ก็วันนี้ก็เทคนิคง่ายๆ การดูแลเครื่องง่ายๆค่ะ ฝากไว้แค่นี้ค่ะ